สวัสดีค่ะ ดีแท้เหลาเซราะกราวสุรินทร์นะคะ มาจ้าวันนี้นะคะก็จะพาไปกินหมกปลานิลนะคะ หมกแบบง่ายๆ หมกแบบบ้านๆนี่แหละนะคะ หมกแบบว่านั่นแหละนะคะ เอ่อเครื่องปรุงนะคะก็จะใช้นะคะหอมแดง ข่าตะไคร้นะคะพริกสดเนาะโขลกโขลกโขลกนะคะโขลกพอโขลกได้เอ่อที่แล้วก็จะเอามาคลุกเคล้ากับปลานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะนะคะ มีหอมแดงด้วยนะคะตำหอมแดง โขลกหอมแดง ข่าตะไคร้ พริกสดนะคะ แล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับปลาเนาะ เครื่องปรุงนะคะ ขวัญก็จะใช้เอ่อ จะมีน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าก็จะใส่ไปประมาณสองช้อนนะคะ แล้วก็จะใส่ผงนัวไปน้อยหนึ่งนะคะ จะใส่ผงนัวแล้วก็ใส่รสดี ตามไปหน่อยหนึ่งแล้วก็จะใส่น้ำปลา ไปด้วยหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่เนาะก็จะใส่น้ำปลาไปสักช้อนหนึ่งไปนะคะ ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ก็กินมาทุกวันแหละทำมาทุกวันก็อร่อยนะคะ และนี่ก็จะเป็น หอมแดง <laughs> ไม่ใช่สิ ต้นหอมนะคะ โอ้ยเนาะต้นหอมค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ ถ้าใครมี ผักชีลาวนะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยนะอร่อยมากเลยนะ ถ้ามีผักชีลาวอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันนี้หาซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนก็ตกหาซื้อของก็ยากยากพี่น้องเอ้ยนะคะ บ้านอยู่ในป่านะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ หาซื้ออะไรก็ยากนะคะ นั่นแหละจ้านะคะ ก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันเนาะให้เครื่องเข้ากับปลานะคลุกคลุกคลุกไปนะคะ ตามด้วยลูกโดดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปนะคะ ตั้งไฟแล้วแบบนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำเนาะเพราะว่าเป็นเอ่อเป็นหมกนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำเปิดไฟอ่อนๆลงไป นั่นนะหอมหุยๆเลยทีนี้พี่น้องเอ้ยนั่นนะคะ เปิดไฟอ่อนๆก็จะประมาณนี้ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีสันหน้าตาอร่อยมากค่ะทุกคนเอาข้าวเหนียวมาเด้อจ้ามาจ้ำเอาเด้อค่ะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากค่ะ อร่อยแบบง่ายๆ แบบสไตล์บ้านๆนี่แหละค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ